หก ช่องทางขายออนไลน์ ในยุคนี้นะครับ ถ้าจะขายของขายสินค้าขายบริการแล้วแล้วก็ ช่องทางออนไลน์ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่มีความสำคัญเลยนะครับ แล้วก็แนวโน้มก็จะเป็นเทรนด์ที่มากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะ เนื่องจากโรคติดต่อด้วยทำให้คนนั้นต้องห่างกันนะ แล้วก็ หลีกเลี่ยงการไปเจอเจอผู้คนเยอะๆ เพื่อว่าป้องกันไม่ให้ติดโรคติดต่อนะครับ ก็อาจจะยิ่งทำให้เทรนด์ของออนไลน์นั้นก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวเชียวละครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับกับ หก ช่องทางการขายออนไลน์นะครับ ที่เราสามารถที่จะ เอาสินค้าหรือบริการที่เรามีเนี่ยไปขายได้นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นช่องทางที่หลายคนนั้นบางทีก็มองข้ามไปนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยช่องทางพวกนี้แหละเป็นช่องทางที่เราสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้ เลยทีเดียวเชียวละครับ ส่วนจะมีช่องทางอะไรบ้าง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันกับ หก ช่องทางขายออนไลน์นะครับ เริ่มต้นเลยครับ ช่องทางแรกเลยรู้จักกันดีเลยเพราะว่าคนไทยนั้นนิยมใช้ Facebook นะครับ ซึ่งจริงๆใน Facebook ก็จะมี Marketplace ด้วย Marketplace ของ Facebook หรือเราจะสร้างเป็นแฟนเพจเอาเองนะครับ แล้วก็สร้างคอนเทนต์ฟีดเข้าไปใน กลุ่มที่มากดไลค์กดติดตามแบบนี้นะครับ ซึ่งการใช้ Facebook นั้นจริงๆแล้วก็ไม่ได้เสียเงินอะไร ถ้าเราไม่ได้ยิงแอดนะครับ เราอาจจะไปโพสต์ใน Marketplace หรือสร้างแฟนเพจนะ หรือถ้าใครอยากจะเร่งยอดนะครับ ให้คนเข้าถึงเยอะๆนะ หรือว่าหากลุ่มที่เป็นเฉพาะเนี่ยก็จะสามารถที่จะเข้าถึง ผู้มุ่งหวังในการที่จะซื้อสินค้าหรือบริการได้ เพราะฉะนั้นแล้วการใช้ Facebook ในการขายนั้นก็เป็นช่องทางที่คนไทยนิยมทำเลยทีเดียวใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าฟรีนั่นเองนะ ส่วนใครที่อยากจะเร่งยอดนะครับ ก็อาจจะยิงแอดนะครับในตัว Facebook Fanpage นะ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มที่เรากำหนดในมิติต่างๆได้นะ เช่น เพศ รายได้อะไรต่างๆนะครับ การศึกษานะครับ หรือว่าคนที่สนใจในเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรแบบนี้นะครับ เราก็มี demography นะ หรือว่าเป็นคุณสมบัติเฉพาะของเป้าหมายของเรานั่นแหละ ในการที่จะเลือกนะครับ ที่จะให้ ให้โฆษณาของเรานั้นยิงถึง หรือเรียกว่ายิงแอดนะ แต่ว่าถ้าไม่ต้องการยิงแอดก็สามารถที่จะทำฟรีได้นะ สร้างแฟนเพจหรือเข้าไปโพสต์ใน Marketplace ก็ได้เหมือนกันนะ ซึ่งถ้าเกิดเป็น Marketplace ของ Facebook เนี่ย โดยปกติถ้าเราจะขายสินค้าเราก็ต้องมีรูปสินค้าหรือบริการนะครับ ชื่อสินค้ารายละเอียดสินค้านะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะขายได้ แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินทุนนะ ใช้ความสามารถทางออนไลน์เล็กน้อยนะ ในการที่จะเข้าไปโพสต์ใน Marketplace ของ Facebook หรือ Facebook Marketplace นั่นเองครับ ต่อมาครับ อย่างที่สอง ช่องทางที่สองนะ ช่องทางที่สองก็ถือว่าเป็นช่องทางที่ยอดนิยมเลยแหละนะครับ เป็น Shopee นะครับ Marketplace นั่นแหละนะครับ เราก็สามารถไปเปิดร้านนะครับในการขายของออนไลน์ ก็ถือว่าเป็น Marketplace Shopping ออนไลน์นะครับ ที่เป็นลักษณะแพลตฟอร์มที่เราสามารถที่จะไปเปิดร้านในการขายได้นะครับ เราก็สามารถที่จะมีร้านหน้าร้านในตัว Shopee ในการขายได้เลยนะ ก็ใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็เพิ่มสินค้าได้เลย แล้วก็ขายได้เลยนะครับ สามารถเลือกหมวดหมู่ราคากำหนดจำนวนสินค้าได้ด้วยนะครับ รวมถึงช่องทางในการที่จะจ่ายเงินนะ ก็มีทั้งบัญชีธนาคารนะครับ หรือจะเป็นบัตรเครดิตนะ หรือว่าจะเป็นระบบ wallet ของตัว Shopee ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่องทางการขายออนไลน์ช่องหนึ่งที่มาแรงเลยทีเดียวเชียวแหละครับ เพราะว่ามีโปรโมชั่นเยอะนะ เป็นโปรโมชั่นส่งฟรี โปรโมชั่นส่วนลดต่างๆที่คนไทยก็นิยมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็น อ่า Marketplace Platform หรือ Shopping Online Platform ตัวหนึ่งที่น่าสนใจในการที่จะทำการค้าขายสินค้าออนไลน์ ถ้าเราจะเป็นคนขายสินค้านั่นเองครับ ต่อมาครับ ตัวที่สามแล้ว ตัวที่สามนะครับ ถ้าพูดถึง Shopee ก็พูดถึง พูดถึงไม่ได้ก็คือ Lazada นะ เพราะว่า Lazada ก็ถือว่าเป็น Shopping Online Platform เหมือนกัน หรือเป็น Marketplace Platform นะครับ ที่เป็นที่รู้จัก แล้วก็มาก่อนตัว Shopee ซะอีกนะ แล้วหลายคนเนี่ยเข้าไปหาซื้อนะครับ ก็จะเห็นสินค้าบางตัวเนี่ย บางอย่างที่ Shopee ก็ถูกกว่านะ แต่บางอย่างเนี่ยถ้าใช้โปรโมชั่น Lazada ก็ถูกกว่านะครับ อย่างผมเคยซื้อเนี่ยก็เคยซื้อพวกโน้ตบุ๊กอะไรแบบที่แพงๆเนี่ย Lazada ก็ถูกกว่านะ แต่ถ้าเกิดเป็นของที่ไม่ได้แพงมากนักใน Shopee เนี่ยก็จะถูกกว่านะ ก็แล้วแต่นะมันขึ้นอยู่กับสินค้า ซึ่งก็อาจจะแตกต่างกันในแต่ละหมวดหมู่นะครับ ก็ต้องลองดูนะว่าถ้าเราอยากจะเปิดขายเนี่ยช่องทางไหนหรือเปิดทั้งสองช่องเลยก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee Facebook นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูช่องที่เราเชี่ยวชาญที่สุดที่จะทำให้ลูกค้าเข้าถึงเรามากที่สุดนั่นเองครับ ซึ่ง Lazada เนี่ยก็คล้ายๆกับ Shopee นั่นแหละ ก็ต้องมีรูปสินค้า รายละเอียดสินค้า ชื่อสินค้า สต็อกสินค้า นะครับ ราคาสินค้า นะครับ รวมไปถึงมีการรีวิวด้วยนะ หรือมีการตอบแชทนะครับ ลูกค้าได้เร็วนะครับ เราอาจจะร่วมแคมเปญต่างๆนะของ Lazada ของ Shopee นะครับ ในการที่จะส่งฟรีได้ส่วนลดพิเศษสร้างส่วนลดขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราขายได้ดีขายได้เร็วมากขึ้น ต่อมาครับ ช่องทางออนไลน์ช่องทางที่สี่นะ ช่องทางที่สี่เนี่ยก็คือ Instagram ครับ Instagram ก็เป็นโซเชียลมีเดียตัวหนึ่งที่หลายคนนั้นชอบนะครับ เพราะว่าอาจจะขายสินค้าที่เน้นเห็นภาพได้นะ เพราะว่าตัว Instagram หรือ ไอ จี นั้นเป็นโซเชียลมีเดียที่ใช้การเล่าเรื่องผ่านรูปภาพ หลายคนก็ใช้ การโพสต์รูปภาพในการขายมีตัวหนังสือสั้นๆนะครับเป็นตัวที่จะบอกราคาช่องทางติดต่อนะซึ่งเราสามารถที่จะต้องตั้งชื่อ username ตั้งชื่อร้านให้จำง่ายเข้าใจง่าย ข้อมูลโปรไฟล์ขายอะไรราคาเท่าไหร่รายละเอียดเป็นอย่างไรการติดต่อทางไหนนะครับรวมถึงภาพโปรไฟล์การใช้องค์ประกอบของสีต่างๆนะครับการใช้ตัวหนังสือนะหรือการใช้แฮชแท็กนะครับแล้วก็เลือกเวลาในการโพสต์ที่เหมาะสมด้วยนะก็จะเป็นช่องทางหนึ่งแหละที่สามารถที่จะขายของออนไลน์ได้นะแล้วแต่ว่าบางคนขายเสื้อผ้านะครับเพราะว่าอยากจะเห็นรูปสวยๆของเสื้อผ้าก็ใช้ Instagram เป็นตัวช่วยหรือ ไอ จี นั่นเองครับ ต่อมาครับ อย่างที่ห้าไม่พูดถึงไม่ได้แล้วนะก็คือ TikTok นะครับ TikTok ก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ โพสต์วิดีโอสั้นๆนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมแล้วก็คนเข้าถึงนะบางทีเราเพลินๆผมเพลินๆเนี่ยเข้าไปเปิดดูสไลด์สไลด์เนี่ยก็กินเวลาเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น TikTok เนี่ยก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้คนรู้จักเราได้นะครับบางคนอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับก็ใช้ช่องทาง TikTok เนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับหรืออยากจะขายสินค้าบริการก็อาจจะใช้ TikTok ได้เหมือนกันนะแต่ว่าใช้การสร้างสรรค์วิดีโอนะครับที่ทำให้คนอยากจะเข้ามาดูมีรู้สึกมีส่วนร่วมนะครับใช้เพลงนะครับใช้คลิปวิดีโอที่ มีการสร้างคอนเทนต์ที่แหวกแนว นะครับมีการใช้แฮชแท็กต่างๆนะก็เป็นช่องทางหนึ่งแหละที่จะทำให้หลายคนนั้นเข้ามาดูแล้วก็ตัดสินใจที่จะติดต่อเพื่อมาซื้อสินค้าและบริการของเราได้เหมือนกันนะครับก็ถือเป็นช่องทางออนไลน์ช่องทางหนึ่งแหละนะครับที่เราสามารถที่จะทำได้นั่นเองนะต่อมาครับอีกช่องทางหนึ่งนะคือใช้ตัว ไลน์ นะครับ ไลน์ เนี่ยเป็นโปรแกรมแชทที่คนไทยนิยมนะครับ ไลน์ โดยปกติแล้วจะเป็นแชทโปรแกรมที่นิยมในประเทศไทยญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันนะแต่ว่าในในประเทศไทยมากสุดก็คือนิยมตัว ไลน์ เนี่ยแหละ แอล ไอ เอ็น อี นะครับแต่ว่า ไลน์ เนี่ยไม่ได้มีไว้แค่แชทนะครับสามารถที่จะทำ ไลน์ Shopping ได้เหมือนกันเป็นร้านค้าออนไลน์ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มการขายของออนไลน์นะที่เชื่อมต่อกับ ไลน์ ซึ่ง ไลน์ เนี่ยเป็นโปรแกรม แชทที่คนไทยนิยมมากที่สุดนะครับเราสามารถที่จะสร้าง ไลน์ Official Account นะครับเราก็ทำเปิดร้าน ไลน์ Shopping นะก็จะมี ที่ที่เราสามารถที่จะเพิ่มสินค้าได้นะครับใส่รายละเอียดนะใส่รูปภาพนะแล้วก็ จัดการสต็อกสินค้าได้นะครับก็คือเป็นเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการช้อปปิ้งนั่นแหละแต่อยู่บน ไลน์ นั่นเองก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับอันเนี้ย มันก็จะสะดวกนะ บางทีเราอาจจะโฆษณาผ่าน ไลน์ ก็ได้นะ เพราะว่าเราแชทผ่าน ไลน์ เป็นประจำอยู่แล้วนะ แต่ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ ก็ต้องใช้ความสม่ำเสมอ ใช้องค์ประกอบอื่นๆเป็นตัวประกอบด้วยนะ เช่น ชื่อสินค้า ชื่อร้าน ภาพถ่ายนะครับ รายละเอียด ราคา นะครับ แล้วก็การเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ ซึ่งทั้ง หก ช่องทางที่กล่าวมาวันนี้ก็เป็นช่องทางที่เราสามารถที่จะทำการค้าขายออนไลน์ได้ทันทีเลยนะครับ เพียงแต่ลงมือทำเท่านั้นเองนะ ก็ถือว่าเราสามารถที่จะสร้างรายได้สร้างธุรกิจได้แล้วนะ ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการที่จะทำให้สื่อในการนำเสนอการขายเนี่ยโดนใจเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับ ก็สรุปนะครับ มี Facebook นะ Facebook Marketplace นะ Instagram ไอ จี นะครับ มี Shopee มี Lazada นะ แล้วก็มี ตัว TikTok แล้วก็รวมไปถึงตัว ไลน์ Shopping นั่นเองครับ ก็เป็นช่องทางการขายออนไลน์ที่เราควรจะเข้าถึงนะ ถ้าเราจะเป็นพ่อค้าออนไลน์นั่นเองครับ